เฮ้ย cutscene เว้ย โอ้ อ่านพอเจอ cutscene <laughs> สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ FSK Channel ครับผม ร้านโจจ้าล้างแล้วนะ โอ้วันนี้มีความสุขมากๆโอเค ดื่ม coffee ท่ามกลางสายฝน โอ้เลด พามาเลย พามาเลย อยากได้พอดี อยากเก็บแบตเตอรี่ไว้เนี่ย อันนี้เก็บแบตเตอรี่ โรบินมาทำบ่อปลาให้ผมนะ ผมไปสร้างบ่อปลามา เหลือไอ้เขาเรียกอะไรโรงสีนะ ยังไม่ได้ครับ อันนั้น ประมาณ 2-3 วันเนาะ น่าจะเสร็จแล้ว ตัวอะไรร้องวะ โอเค โอเล่ วันนี้ฝนตก โอ้ โอเค สัตว์เลี้ยงอยู่ในบ้านหมดเนาะ ได้เห็ดทัฟเฟิลมาอีกแล้ว แต่นี่ก็ได้ยาวๆแล้วเว้ย น้อยมากเนี่ยที่จะออกขากระต่ายนะ นี่มันสุกแล้ว คอปเปอร์อย่างดีซะด้วยนะ เก็บ อันนี้ก็เก็บไว้อันหนึ่ง แล้วก็ขาย ไป อีก2 วันก็หมดฤดูแล้วครับ ปรุง ช่างไม้ ก็ผมเหลือใครวะที่ยังให้ไม่ครบ เหลือหนูแจ๊ดคนหนึ่งแล้วก็เคน นะครับ อาหาร ซื้อมาเก็บ นมโอ้ เอามีทุนกับดัก อันนี้นมจากสัตว์ พาร์ทบลูเบอรี่เก็บ ไผ่ท่าขม ไม่เอา อันนี้ต้นพีช พอ ไป เดี๋ยวผมต้องไปหาต่อสู้ระเบิดเหมืองอะไรบ้างแล้วเนี่ย ให้เวลนับ นี่หนูแจ๊ดอยู่นู่น ลุงเอานี่มาให้ ขอบคุณค่ะ น่ารัก หนูแจ๊ส เรายังไม่ได้เอานี่อยู่ก็เราก็ลงไปให้เขาเนาะ ซึ่งเราให้ครบแล้ว เหลือโซนล่างแล้วเนาะเนี่ย ตั้งแต่พ่อมดมาครับ โอ้เหลือเคนเหลือเคน เอ้าคัดซีน
สวัสดีจ้ะ ฉันกำลังทำป๊อปคอร์นอยู่
โอ้ ขอบคุณครับ
เสียงนั่นมัน
<laughs>
คุณน่าจะรู้ไว้นะเสียงนั่นมันทำให้ผมนึกถึงตอนที่อยู่กลางสมรภูมิ
อ๋อ ไปเป็นทหารมาเข้าใจครับ
ผมเสียเพื่อนดีๆไปมากมายในที่ที่โหดร้ายนั่น
เป็นทหารมาเข้าใจครับ เพิ่งกลับมาจากสงคราม
แต่ที่รักป๊อปคอร์นคือสิ่งที่คุณชอบนะก่อนที่คุณจะไปที่นั่น
ใช่
หลายๆอย่างมันเปลี่ยนไป
บอกอะไรเขาหน่อยได้ไหม
ถูกของคุณในเสือ อืม อือฮึ
ไม่เป็นไรหรอกที่รัก การทำให้คุณรู้สึกแย่จะเป็นสิ่งสุดท้ายที่ฉันจะทำ ฉันจะทำให้ดีที่สุดเพื่อให้คุณกลับมาร่าเริงเหมือนเดิมนะ
อ่าฮะดีแล้ว เอาไป
เฮ้ย นี่มันเป็นของขวัญที่ดีมากๆเลยนะ ขอบคุณ
ที่ดีมากๆเลยเนาะ โอเคเราให้ครบหมดแล้ว ก็จะมีหนูแจ๊ดเลย ใจหนึ่ง อ่าฮะ แล้วก็จะเหลือพ่อมดแล้วครับ DR 10เหลือ3บักเซฟไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ เพราะเราไม่เข้าไปเจอเขา <laughs> เดี๋ยวนะ ผมขอดูรูปแบบไอ้นี่ก่อนนะห้างเนี้ย ไอ้เนี้ย พอดีผมจะไปเอาของเดี๋ยวค่อยเดินตามนะครับ พอจำคร่าวๆว่าจะประมาณนี้เนาะปึ๊บ แล้วก็ลงมา ติด มาทางนี้แล้วก็ขึ้น อ่าฮะ แล้วขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็มาอย่างนี้ ปึ๊บ เลยลงมาติด ปั๊บติด ไปทางนี้ แล้วก็ขึ้นมาข้างบนมา แล้วก็ตามมาอย่างนี้ครับ เลิกกิจการ ก็จะมาอย่างนี้ปั๊บปั๊บ แล้วก็ยังไงต่อนะ ผมลืมท่อนสุดท้ายอ่ะ เอาชัวร์ นี่ ได้มาแล้วนี่เอา ไปไหนวะ ไม่เห็นมีเลย ไป quest อีกที่ครับ อยู่ข้างหลัง ข้างหลังศูนย์ไอ้นี้ นี่อยู่ในนี้ นี่ไง เจอแล้ว เดี๋ยวเราไปวางที่บ้าน ผมเสร็จไปแล้วนะ วาง ต้องการ iron bar ฮาวิ iron bar โอเค ทำให้หน่อยก็ได้ <laughs> เดี๋ยวหาว่าห่างเหินอีก ไป แหมะวางนี่เลย iron bar เนี่ยนะ โอเค ไป ให้ฮาวี่ดีกว่า เดี๋ยวเขาเอามาเก็บ ก็เดี๋ยวนอนอีก2 วันนะครับ โอ้ อ้าวแล้วบักฮาวี่ไปไหนเนี่ย ฮัลโหล บักฮาวี่อยู่ไหน อยู่ข้างล่างเปล่า มาอยู่ ฮาวี่ไม่อยู่ โอเค ค่อยให้พรุ่งนี้แล้วกัน ไปนอนนะผม ไปนอน ก็ขึ้นหมื่น <laughs> ก็แค่นั้นเอง โอ้คนขายหนังสือในเมืองอ่านสติล พร้อมแล้ว อ่าฮะ พรุ่งนี้อากาศสดใส มีแดดจ้าสำหรับแมงกะพรุนแสงจันทร์บอมแมงกะพรุนแสงจันทร์ 10 PM ขึ้นไป อ๋อ อันนี้ เรารู้แล้วนะครับ cutscene นี้ ผมข้ามไปเลยแล้วกัน เป็นสูตรอาหารจากต่างประเทศ บล็อกบล็อกบล็อก ป๊อก ลืมวัว รอเขาอัปเดตว่ามีเนื้อหมูอะไรพวกนี้ ขายเนื้อหมูกับเนื้อวัวได้อะไรเนี้ย น่าจะสนุก อันนี้ยังไม่มีใครมาอยู่ <laughs> ผมยังไม่ได้สร้างอะไรเลยด้วยนะ เป็นไง สามารถเลี้ยงปลาในบ่อนี้ได้ เราเสียแบตเตอรี่ไป5นะ ได้มา2ก็ยังดี พรุ่งนี้อีกวัน พรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วผมก็จะโละทิ้งให้หมดนะครับ พริก อันนี้ ปลูกได้อยู่ ชุดนี้ขายก็น่าจะได้เยอะอยู่ โอเค9 โมงแล้วเดี๋ยวไปหาฮาวิ แจ๋ว มักมักมักอันนี้ผมต้องใช้ จะทำถังหมักครับ เดี๋ยวทำมา ปักอันนี้2 ต้น เหลือบ้านสลามกับไอ้อะไรวะ บ้านสลามกับไอ้คอกม้าเนาะ ยังไม่ได้ทำ อ๋อฮาวิอยู่ข้างบน เฮ้ยฮาวิอยู่ไหมไม่อยู่ไหม10 โมงแล้วบักฮาวิไปไหนเนี่ย ฮัลโหล อ๋อไม่อยู่ ครบแล้ว เอ๊ไปไหนวะ เฮ้ยเซฟก็ให้ครบแล้วว่ะยังไม่รี ฮาวิไม่อยู่ ไปไหนของเขา ไม่อยู่เว้ย วันนี้วันเสาร์ ไม่ใช่ไปอยู่ข้างบนเหรอใช่ไหม นี่ไม่อยู่เว้ย อย่าบอกว่าไปอยู่เนี่ย ไม่อยู่เว้ย ไม่อยู่ ฮาวี่หาย ไม่อยู่ ฮาวี่ไม่อยู่ ขี้เกียจรอด้วยนะ นี่ ทัฟเฟอร์ออย ผมไม่รู้ว่า เห็นไหมวะทัฟเฟอร์ออย ขอไล่เรียงก่อนนะ ทัฟเฟอร์ออยทัฟเฟอร์ออย ไม่มีเว้ยยังไม่รู้สูตร บ่ายแล้วไม่รู้มายัง รอฮาวี่อย่างเดียวแล้วเนี่ย ฮาวี่ไม่อยู่จริงอะ อยู่ในนี้ปะเนี่ย อ๋ออยู่นี่ไง โอ้ เออ ติ๊ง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  มาเก็บ เอ้า โอ้โห โอ้โห แต่ละอย่าง ไอปลาตัวนี้ไปตกได้ที่ไหนผมขอหาข้อมูลก่อนนะ งานหยาบแล้วโอ้มาละ แต่ละอย่าง วาย อะไรก็ได้ที่ติดดาวโอเครู้เรื่อง รู้เรื่อง อู้ เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ เวลาอะไรเยอะไหม ผมจะไปดูซองหมอกันดีกว่า นี่แหละ เอาไว้ทำไวน์ ไวน์ เมืองแร่ อยู่ตรงรถไฟครับผมข้างบน งานหยาบเอาเรื่อง ไหนจะหินสีลุ้งอีก เดี๋ยวผมไปลงนอกรอบเอา ระเบิดตูมตามกันละคราวนี้บอกเลย เอาคัดซีน พอดีเลยดีนะที่มา
ข้ารอเจ้าอยู่
อ้าวว่าไงครับ
ข้าเคยบอกเจ้าไปหรือยังนะว่าข้าเคยแต่งงานมาก่อนนะ
อ่าฮะ
เป็นเรื่องที่แปลกสินะข้ารู้สำหรับคนอย่างข้านะแต่มันก็เป็นเรื่องจริง
อ่า
ข้ากับภรรยาอยู่ด้วยกันมาหลายปีจนกระทั่งข้าได้ทำพลาดครั้งใหญ่ลงไปด้วยการขับไล่นางออกไป
แล้วยังไงนี่ เอา ไล่เมียจากบ้าน
ความโกรธและริษยาของนางรุนแรงมากจนเปลี่ยนให้ผิวของนางเป็นสีเขียวและเริ่มบินไปรอบๆเมืองพร้อมสาปแช่งทุกสิ่งทุกอย่างที่นางบินผ่าน
อ๋อ ไอ้ฝนตกสีเขียวนั่นด้วยปะเนี่ย ตอนนี้ข้าได้พบที่นี่ข้าก็ได้ปิดผนึก ทางเข้าบ้านของนางไป ด้วยเกรงว่าชาวเมืองผู้บริสุทธิ์อาจจะต้องตกเป็นเหยื่อมนต์ดำของนาง เข้า อ๋อ แต่ตอนนี้ข้าจะต้องเปิดผนึกมันออก เพราะตอนนี้เราแยกทางกันนางเอาหมึกเวทมนต์ของข้าไปด้วย ข้าต้องการหมึกเวทมนต์กลับมาอ๋อ ข้าคิดว่า ข้าคิดจะทำมันด้วยตัวเองแต่ว่าข้าไม่อยากพบเจอนางอีกนั่นเป็นเหตุผลที่ข้าต้องการความช่วยเหลือจากเจ้า เพื่อเปิดเส้นทางนี้เจ้าต้องมียันแห่งความมืด อ๋อไปคุยกับโครบัส ในท่อระบายน้ำสิเขาจะรู้ว่ามันหาจากไหนอ๋อฮะ
ข้าจะขอบคุณเจ้าเป็นอย่างมากเลย ถ้าเจ้าสามารถนำหมึกเวทมนต์ของข้ากลับมาได้ ข้าขอให้สัญญา ข้าจะให้รางวัลที่คุ้มค่ากับเจ้า ตอนนี้ไปได้แล้ว
ครับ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 ไม่ต้องไล่ก็ได้โถเอ้ย เอา <laughs> บินผ่านโอเค ไปหาไอ้ NPC ที่นี่ครับท่อระบายน้ำ วิ่งปู๊ดเลย ครั้งที่แล้วเหมือนผมจะได้แหวนนั่นนี่มานะ แต่ไม่รู้ว่า มันอยู่ไหน ในตัวเราหรือเปล่า ช่างมัน ติ๊ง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 เอาในวันเสาร์อยู่พรุ่งนี้ถึงรีสินะ นี่เราต้องมาคุยกับเขา เจ้ากำลังตามหายันแห่งความมืด Dark อะไรอะ Dark Tarium เหรอไอ้ Talisman พอเจ้าพูด ขึ้นข้าก็นึกมาได้ข้าเคยครอบครองมันอยู่เมื่อไม่นานมานี้นะ แต่น่าเสียดายที่ข้าทำมันตกระหว่างที่ไปสำรวจตรงมุมนู้น แล้วสถานที่และสถานการณ์มันก็แย่ลงเรื่อยๆอ่ะข้าก็เลยรีบหนีออกมาแล้วปิดผนึกทางเข้าเอาไว้ เจ้าดูแข็งแรงใช้ได้เพราะงั้นข้าจะเปิดมันให้กับเจ้า ระวังตัวด้วยโอเคไหม อ๋อ ตรงนี้เหรอ เข้าไปได้ด้วยเหรอ เอ้าเพิ่งรู้นะนี่ ว้าว ตกปลาก่อนเลย <laughs> เติร์ดอะไรไม่รู้ผมยังไม่ได้เอาดาบมาเดี๋ยวมาลงนอกรอบครับ ไม่ต้องห่วงผมมาแน่ แผ่นซีดี โบเคนซีดี มีอะไรอีกไหม ปลาน่าจะมีไม่เยอะเนาะ แต่ที่แน่ๆมีหนอนแน่นอนครับ ไป โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันครับ เดี๋ยวไปตัด part ก่อนนะครับผม ค่อยลงใน part หน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราไปด้วยกันเลย มาลงด้วยกันเลย ขอกลับไปเตรียมของกันครับ ตรงนู้นกับตรงเนี้ย เดี๋ยวลงไปพร้อมกันเลย ไม่ต้องพูดเยอะ นะจ๊ะ แล้วก็ตรงนู้นด้วย เดี๋ยวดันหินพวก ดันเจียนหัวกะโหลกผมค่อยไปลงคนเดียวนะครับ เก็บนี่ไว้กัน อือฮึ อันนี้มีหนึ่ง ลา โอเค เดี๋ยวเราค่อยว่ากันครับผม ก็เดี๋ยวต่อกันใน EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ